أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته กับผม อิหม่ามสมศักดิ์ขาวเล็กเป็นกรรมการสหกรณ์อิสลามษะกอฟะฮ์ อยากจะมาเชิญชวนพี่น้อง ให้เป็นสมาชิกของสหกรณ์ เนื่องจากสหกรณ์ของเราเป็นสหกรณ์ที่ ปลอดจากดอกเบี้ย เป็นสหกรณ์อิสลาม ที่มีฐานะมั่นคง ความน่าเชื่อถือ และมีสมาชิกที่มาใช้บริการ ด้วยความภาคภูมิใจ สหกรณ์อิสลามของเราเป็นสหกรณ์ที่ ก่อตั้งมา ด้วยกลุ่มคน ที่มีความศรัทธาแรงกล้า ที่จะให้เกิดสถาบันการเงินอิสลาม ที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพึงพอใจ คือการเงินที่ไม่มี ระบบ การเอารัดเอาเปรียบ มีแต่การช่วยเหลือเกื้อกูลและการให้ ซึ่งความยุติธรรมกับผู้ที่มาเป็นสมาชิก สมาชิกสามารถใช้บริการ ของสหกรณ์อิสลามษะกอฟะฮ ได้ โดย ไม่มีเงื่อนไข ว่าท่านจะเป็นบุคคล ที่เป็นคนธรรมดา มีฐานะ ไม่ดีหรือมีฐานะดี แต่ท่านคือส่วนหนึ่งของสหกรณ์อิสลามษะกอฟะฮ ที่เรา อยากจะให้ท่านมาเป็นสมาชิกเพื่อจะได้ช่วยเหลือ ท่านในระบบของการเงินที่ปลอดดอกเบี้ย ทางสหกรณ์อิสลามษะกอฟะฮได้มีกิจกรรม ช่วยเหลือสังคม และช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ในหลายๆรูปแบบ เช่นที่ผ่านมาก็วาตภัย ที่เกิดขึ้นมาในจังหวัดกระบี่ ก็ได้ทางสหกรณ์อิสลามษะกอฟะฮ ก็ได้ลงไปช่วยเหลือ ในเบื้องต้น เพื่อได้ปลดทุกข์กับพี่น้องของเราที่ประสบกับวาตภัย ที่ผ่านมา พี่น้องที่รัก ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งให้เรานั้นบริหารเรื่องการเงิน ด้วยระบบที่ถูกต้อง และเป็นระบบที่ดีงาม ตามหลักการของอัลอิสลาม เมื่อเราอยู่ในอิสลามแล้ว เราต้องคำนึงถึงการใช้จ่ายของเรา ที่ทุกวันทุกวันเราก็จะต้องหาเงินเข้ามาสู่ครอบครัว และเงินส่วนหนึ่งเราได้มาจาก การ ค้าขาย เมื่อได้มาจากการค้าขายเราก็นำเงินส่วนที่ เราจะเก็บออม มาเป็นสมาชิกกับสหกรณ์ เพื่อเราจะได้มีต้นทุน ในการดำเนินกิจการของเรา ต่อไป เพราะว่าหากเราไม่เป็นสมาชิกของสหกรณ์ เราก็ไม่สามารถจะ นำเงิน ของสหกรณ์ไปลงทุน ในรูปแบบของการลงทุนได้ เพราะสหกรณ์มีข้อกำหนด มีระเบียบ ที่จะช่วยเหลือสมาชิกโดยท่านต้องมาเป็นสมาชิกกับสหกรณ์ และสหกรณ์ก็จะให้การช่วยเหลือในเรื่องของสินเชื่อ สวัสดิการสมาชิก ซึ่งมันต่างกับธนาคารพาณิชย์ทั่วไป ผมในฐานะที่เป็น กรรมการของสหกรณ์อิสลามษะกอฟะฮ และเป็นอนุกรรมการของสาขากระบี่ ก็ใคร่ขอเชิญชวน พี่น้อง ทุกท่าน ไม่ว่าพี่น้องจะเป็นชาวไทย พุทธหรือชาวมุสลิมของเราก็มาเป็นสมาชิกสหกรณ์ได้ทั้งหมด สหกรณ์ของเราตั้งมั่นอยู่ใน ความถูกต้อง และไม่เอารัดเอาเปรียบ ซึ่งสหกรณ์จะดำเนินงานในเรื่องของ การเงินของเราโดยมีอามานะห์ ไม่ใช้เงินของท่านที่เอามาฝากกับเราไปในทางที่ผิดตามหลักศาสนาอิสลาม เราจะเอาไปลงทุนและเอากำไร มาสู่สมาชิก ปันผลให้ทุกปี ตามสัดส่วนของหุ้นของสมาชิกในการนี้ผม ต้องขอ ขอบคุณ ทางพี่น้องที่เป็นสมาชิกแล้ว ที่ได้มา ฝากกับสหกรณ์และให้ความไว้วางใจกับสหกรณ์ตลอดมา เพราะสหกรณ์ของเราเป็นสหกรณ์ ที่ทุกคนที่เป็นสมาชิกคือเจ้าของสหกรณ์ ไม่ได้เป็นกลุ่มชนกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดเป็นเจ้าของสหกรณ์แต่ทุกคนที่เข้ามาเป็นสมาชิกสหกรณ์ ก็เท่ากับคนนั้นคือเจ้าของสหกรณ์คนหนึ่ง ในฐานะที่เราเป็นมุสลิมช่วยกันส่งเสริมและผลักดันสถาบันการเงินของอิสลามของเรา ให้ก้าวหน้า และให้ยั่งยืนเพื่อลูกหลานเราในอนาคต จะได้มีสถาบันการเงินที่ฮาลาล ปลอดภัยจากดอกเบี้ย ซึ่งระบบดอกเบี้ยเป็นระบบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโกรธกริ้ว และเป็นระบบที่ ขูดรีด กับบุคคลที่ไป ประสงค์กับดอกเบี้ย ดอกเบี้ยทั้งหมดเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดวิกฤตต่อครอบครัวและทางการเงินของเราเพราะสิ่งเหล่านั้นมันไม่ถูกต้องตามหลักการอิสลาม อิสลามสอนให้เรานั้นประหยัด และอดออมเพื่อเราจะได้มีกินมีใช้ไปตลอดชีวิตของเราสหกรณ์อิสลามษะกอฟะฮบริหารงานโดยคณะกรรมการอิสลามหรือคณะกรรมการที่เป็นบุคคลที่นับถือศาสนาอิสลาม และเข้าใจในระบบอิสลาม ซึ่ง หลายๆคนที่เข้ามาอยู่ตรงนี้ก็เป็นอิหม่ามเป็นผู้บริหารในหมู่บ้าน ที่ช่วยกันดูแลสหกรณ์ช่วยกันดูแลเงินของสมาชิก ที่เข้ามาอยู่ในสหกรณ์ให้บริหารงานได้ถูกต้องตามหลักการอิสลามและพี่น้องมาฝากเงินกับสหกรณ์พี่น้องก็มั่นใจได้ว่าสหกรณ์จะ ทำการจัดการซะกาตในเงินฝากของท่านให้กับสมาชิกเรียบร้อยแล้วทุกปีสหกรณ์ได้บริหารเงินและมีกำไรเอาส่วนที่กำไรมาปันผลให้กับสมาชิกส่วนหนึ่งก็จะเอาไปเป็นซะกาต ประจำปีเอาไปแจกจ่ายให้ผู้ที่สามารถรับซะกาตได้ในแต่ละปีพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสหกรณ์อิสลามษะกอฟะฮเป็นสหกรณ์ที่ให้ความมั่นใจกับชาวจังหวัดกระบี่มาช้านาน เป็นหลักประกันให้ทุกคนได้มั่นใจว่าเมื่อเรามาฝากเงินกับสหกรณ์อิสลามษะกอฟะฮแล้วเงินทุกบาททุกสตางค์ของท่านจะไม่หายไปไหนจะอยู่ในบัญชี และจะได้ดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ไป โดยทุกเงินทุกบาททุกสตางค์ของท่านจะไม่ไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ฮารอม เพราะเราจะดำเนินธุรกิจในสิ่งที่ฮาลาลเท่านั้น พี่น้องที่รักและเคารพการที่เราอยู่ในอิสลามเราต้องคำนึงถึงการใช้ชีวิตการใช้ชีวิตของเรามันต้องพัวพันกับการเงินการเงินมันต้องเป็นการเงินที่ฮาลาลการเงินที่ไม่ฮาลาลก็อัลลอฮ์จะไม่รับรองในเรื่องของการเงินนั้นเมื่อการเงินฮาลาลเราทำอย่างไรให้เงินที่เราได้มาจากธุรกิจการงานของเราได้สู่ระบบฮาลาลก็เราต้องนำเงินของเรามาฝากกับสหกรณ์เรามีเงินฝากของสหกรณ์หลายๆประเภท เช่นการฝากประเภทวาดีอะห์ ฝากมุดอรบะห์ ฝากฮัจญ์อุมเราะห์ ฝากทุนการศึกษา และก็ฝากกุรบาน หลายๆบัญชีที่เราเปิดให้บริการ เป็นการเอื้ออำนวย ให้สมาชิกได้สมัครใจในการฝากเงินเพื่อประสงค์ที่จะทำ ฮัจญ์หรือทำกุรบานหรือว่าเพื่อทุนการศึกษาให้กับบุตรหลานของเรา อันนี้คือเป้าหมายของสหกรณ์อยากให้สมาชิกนั้นมีความมั่นคงทางการเงิน และสหกรณ์ก็ตั้งใจจะให้สมาชิก ของสหกรณ์มีการอยู่ดีกินดีปราศจากการเงินที่ฮารอม จากเงินที่ท่านนำมาฝากของเราจาก 10,000 เป็นต้นไปเราก็จะมีปันผลให้3 เดือนครับส่วนเงินฝากวาดีอะห์เป็นเงินฝากเผื่อเรียกเราก็จะไม่มี กำไรให้ตรงนั้นส่วนการเงินฝากของทุนการศึกษา หรือว่ายุวะสกอฟะ หรือว่าเงินฝากฮัจญ์อุมเราะห์ เราจะมีปันผลตรงนี้และมีสวัสดิการให้กับสมาชิก ซึ่งในโอกาสที่ผมได้มาอยู่ในคณะกรรมการ เป็นสมัยที่3ผมก็ผลักดัน ในเรื่องของการช่วยเหลือ บุคคลที่ไร้อาชีพและบุคคลที่พิการติดเตียง เพื่อจะให้คนเหล่านี้เขาได้มีสวัสดิการจากสหกรณ์ ได้รับความช่วยเหลือจากสหกรณ์ และพี่น้องที่เป็นสมาชิกก็จะได้มีผลบุญที่จะได้รับกลับไปสู่สมาชิกอีกครั้งเพราะเงินทุกบาททุกสตางค์ของเราที่ได้นำมาบริหารนั้นจะกลับไปสู่สังคมของเราด้วยการที่เราจะจ่ายซะกาตลงไปให้กับเด็กกำพร้า คนยากจนไม่ผู้ที่ป่วยติดเตียง บุคคลเหล่านี้เป็นบุคคลที่สังคมต้องดูแลและโดยเฉพาะอิสลามบุคคลเหล่านี้เป็นบุคคลที่เราจะต้องให้ความช่วยเหลือด้วยความสามารถของเราที่มี แต่ในโอกาสนี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์สหกรณ์ของเราก็โตขึ้นมาด้วยความร่วมมือร่วมใจของสมาชิกดังนั้นสมาชิกทุกท่านที่เข้ามาสู่สหกรณ์แล้วมั่นใจได้ครับ ว่าสหกรณ์จะมีการอามานะห์มีความรับผิดชอบต่อสมาชิกทุกท่านโดยไม่ทอดทิ้งสมาชิกเราจะดูแลสมาชิกของเราให้ดีที่สุดตลอดจนพนักงานผู้บริการของท่านที่ท่านเข้ามาบริการ ทุกคนก็ให้ความสนใจและให้การต้อนรับท่านเป็นอย่างดีสหกรณ์ของเราเป็นสหกรณ์บริการ เราบริการด้านการเงิน บริการด้านสินเชื่อ บริการด้านสุขภาพบริการด้านการศึกษาและศาสนาบริการด้านฮัจญ์อุมเราะห์ บริการด้านสาธารณูปโภคต่างๆบ้านที่ดินที่อยู่อาศัย รถตลอดจนสวัสดิการที่จะได้รับก็จะได้รับสวัสดิการแต่งงานสวัสดิการยามชรา สวัสดิการรักษาพยาบาลสวัสดิการคลอดบุตรหลายๆสวัสดิการที่สหกรณ์มอบให้กับสมาชิกซึ่งทางสหกรณ์ตั้งมั่น ว่าทำให้สมาชิกนั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ดังนั้นครับพี่น้องที่รักเคารพของอัลลอฮ์วันนี้เรามีพละกำลังด้วยความสามารถของอัลลอฮ์ที่ให้มามีมันสมองที่ดีเลิศด้วยความสามารถของอัลลอฮ์เราควรคิดที่จะปรับปรุงตัวของเราในการบริหารการเงินให้มาสู่ระบบการเงินที่ฮาลาลและเราจะได้ดำเนินชีวิตการเป็นอยู่ของเราก็จะมีความสุขตลอดทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ด้วยความปรารถนาดีจากสหกรณ์อิสลามษะกอฟะฮ์ผมนายสมศักดิ์ขาวเล็ก อิหม่ามมัสยิดกลางประจำจังหวัดกระบี่ต้องขอขอบคุณพี่น้องสมาชิกสหกรณ์อิสลามษะกอฟะฮ์เป็นอย่างยิ่งและหวังว่าพี่น้องที่ได้รับชมรับฟังจะได้มาเป็นสมาชิกสหกรณ์กันเยอะๆเพื่อจะให้ส่งเสริมให้องค์กรการเงินของอิสลามของเราได้มั่นคงและจะได้ช่วยเหลือพี่น้องของเราได้เต็มรูปแบบวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ดีใจได้ต้อนรับ ดีใจที่ได้รับใช้เพื่อนพี่น้อง